อันนี้อะไรเนี่ย Voice testing
The The
กด
The man with white eyes is the one who is responsible.
สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้ พูดไม่ออก ลืมแล้ว เอาให
เออเอาใหม่เอาใหม่
ม่เอาใหม่
ไอสัตว์
สาม <laughs> สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ เอ้า ไอ้เหี้ย
คำหาพ่อ
ไม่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  ไม่ หยุดเลย สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ หลอนใครถาม
ครับ
อยู่กับผม คุณจิตรพิลึก
และผมดากอน
มึงอะ
เซนเบ้กับกูเลย เฮ้ยหันไปด้านหลังดิ
เฮ้ย
กูเป็นพ่อมือ
ใครอะ
มันเป็นพ่อมึงอะ
โอ้กูพ่อกูเหรอ
มันเป็นพ่อมึงอะ
เออพ่อกูเหรอโอ้กูติดกูติด
เออ เออ
พ่อ
วันนี้เราก็จะมา
กูโปแซมบัส
ล่าท้าผี
ใช่
ใน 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 ในที่แห่งหนึ่ง
ใช่โอ้มึงกดเลยเหรอกูยังไม่ได้แนะนำคลิปเลย
พิงฉี่ มา กดเลยไม่รีรอ
เอาล่ะ มาขนาดนี้วันนี้อยู่กับผมครับ ดี ดากอน แล้วก็ XD แล้วก็ Pro เอ็ก ดี slash จี จี Easy นะครับ
วันนี้เรามาในแมป The Coma นะครับ
แมปผี อ่ะ
แมป แมป แมปผี ที่หลอนที่สุดใน Minecraft นะครับ
กูไม่ได้ประถ่ายโปรคลิปเลย
ไปถ่าย
แบบชื่ออะไรนะโคม่าสโตนที่เป็นเอเลี่ยนในเบนเทนนะนะ
อ๋อ
โอ้ไม่เหี้ย
ไอ้คุณได้ถ่ายไหมกูจะเอากูลืมเอาเครดิตเขาขึ้นนะกูเผื่อกด เอฟ หนึ่ง
เออ ไม่เป็นไร
อ่ะ
นี่เป็น เอ่อ
เครดิต
คีรีไลเซนบายคริสเตียโนโรนัลโดนะ
<laughs> ไอ้คุณ
แล้วก็ Ambient by The Burger King นะครับ
<laughs>
Trailer by ไอตายนะครับ
The Dead <laughs>
And Update from
ใช่แล้ววันวันนี้เราก็มาธีมฮาโลวีนนะครับ
The ไอฆาตกร
มีไอ้ผู้กองคนเดียวนะที่มันเปลี่ยน skin อะพวกผมไม่ได้เปลี่ยนเลย
แล้วแม่งตัวติดกันนี่เฮีย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ Enjoy มา
Finally,
อุ้ยมากันหมด
I am now back for working again at my shop at three A M But right now,
มาแล้ว ที่ไหนวะ เนี่ย
อืมเรา มาทำงาน
I need to check all the furniture if it is all complete.
เรามา ทำงานเหรอ
And no one steals it.
ต้องไปเช็คหน่อยแล้วว่าเราอะไรบ้างอะนะ
คืออะไร <coughs> อย่าเพิ่งนะ
อุ้ย
เฮ้ย
Oh no.
คืออะไรอะ
Someone stole my stuff. I need to find an emergency key for the door because it will not open without
เฮ้ยอะไร
เนี่ยมันบอกกู
electricity.
เกิดอะไรขึ้น
ได้เนี่ยกูได้ your neck your neck you are neck อ่าเอาไปอ่านนะ
อ๋อ
แกคือรายต่อไปเขาจะบอกว่ามึงจะเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งคนต่อไปไง
<laughs>
อย่าไปกลัว
เออในกล่องไม่มีอะไรเลย
เพราะกูเป็นผีกูเป็นแมว
<laughs>
ผี
We found it.
เฮ้ยเจอ กุญแจละ
So let's get out of here.
เหรอเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เราไปกันดีกว่า
อืมเสียงแม่ง
มึงว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าไหม
เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันหลอด้วย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปกู ดูเขาเล่นเดี๋ยว
Thank God.
แม่งเหยิน
ไป
It was all a nightmare. But, I am now late at the shop.
แม่งเหยิน
ไอ้เหี้ยดีนะกูไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว
I hope everything is okay when I get there.
ตกใจตาย
I need to be ready at my shop.
แม่งเหยินไอ้เหี้ย
Now.
หิวข้าวจังเลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เอา
อุ้ย
What?
อะไรวะ
โอ้ย
The power went out again?
บอกออฟโค
I think there is
เฮ้ย
เผาข้าวกินก่อนดี
something wrong in my generator room.
กว่า
I need, so
คี
ก๊ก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 
let's go to the generator room and fix the power.
<laughs> กกกกกก
ไปทำไมมันบอกให้เราไปเลยนะ generator room <coughs>
ห้องปั่นไฟฝรั่ง
อยู่ไหนวะ เออนี่เปิด
แล้วใครปิดประตูเนี่ย
เปิดดิ
ไปเปิดดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเห็นเป้ากลางกูเล็งไม่ถูกไอ้เนี่ยนี่เอา
อ้าว อ้าว
เฮ้ยสวิตช์อยู่ที่กู
เอาเหรอ
<laughs> มึงไม่ไปต่อ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
This generator room needs the key from the kitchen.
Exit door
Exit door
กูอยากไป exit อะ exit ได้ไหม
อันนี้อะไร
อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋อเนี่ย generator เสียงแม่ง
Generator room เออ
น่ากลัว
ไอ้คุณ
เฮ้ย
มึงเจ้าของบ้านมึงเปโดมึงขังเด็กเหรอ
ไปดูเฮีย
เนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
It doesn't work.
นี่คืออะไร
อ๋อเนี่ยตี ได้ละ
อะไรมึงอะไรมึง
I need to speak with the manager about this.
เอาให้ มันกวนส้นตีนหน่อย
อิอิอิ
เฮ้ยอย่าตี
อิ
But first let me check the old
กูอย่าตีกู
อิ
room. I didn't know this, since I stayed at
เฮ้ยไอ้ เหี้ยไอ้ผี
อันนี้อะไรเนี่ย
this hotel.
อะไรวะ
นี่ต้องรอต้องรอมันพูดอ่ะ
เหรอ
อ่ะ
What the hell?
เอออุ้ย
เฮ้ย
กูโยนเนื้อกูโยนเนื้อ
ของกูของกู
เฮ้ยสวิตช์
เอา
อะไรอ่ะ
แล้วมึงเอากระดูกไปหมดทำไม
มึงจะกิน
<laughs> กระดูกกระดูก
ไปนี่ดิ
โอ้ยอย่าตีกูอย่าตีกู
คืออะไรอะ
อะไรอ่ะวิทยุ
Help me
อะไรอ่ะ
เออเฮลมี
ช่วยฉันด้วยฉันกินกล้วยอยู่บนหลังคาอ่ะไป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 
วิทยุไปดีกว่า
Quick. I need to leave this hotel right now. Before they all.
ไปดีกว่าหนวกหู
โอ้โอ้ย
อยู่ดีวิ่งได้เหรอ
โอ้ยเสียงอะไรวะโอ้ย
เอ้ยผีโผล่วะ
อะไรอะไรวะอะไรวะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
What the hell?
โอ้ยโอ้ย
What the hell คุยเลย
เอ้าอะไรวะกูฝันอีกแล้วเหรอเฮ้ย
ฝันบ่อยวะ
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
What is this place? Who brought me in here?
ที่ไหนวะเนี่ย
I need to get out
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
right now.
โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก
เราไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เฮ้ยเพลงเหมาะกับการจิ้มครัวซอง
เฮ้ยเมียข้างหน้ากู
จี้บุคคลเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
Who are you? Why are you doing this to me?
กอง กองหนีหนีหนี
ไปลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยมือใครเนี่ยไอ้เหี้ยหน้าตายอย่างกับดังหมา
โอ้ยไอ้
น่ากลัว
Am I
เหี้ย
จังเลยน่ากลัวไอ้
always having the same dreams every day?
เหี้ยตกใจหมดไอ้สัส
เฮ้ยกูติดเตียงไอ้ เหี้ยกูติดเตียง
But I have a vision about the closed tunnel with secret graveyard.
เอากู ติด อ๋อนี่มันต้องรอนี่ก่อนรอพูดก่อน
Maybe my dreams wants me to go in there.
เนี่ย ดูดูดูคน ออกแบบสกี
I need to go, now.
กูฝันแล้ววะเนี่ยประหลาดมาก
โอ้ เฮ้ย ตีสามเหรอ
เหี้ยตีสามเวลาทอง
โอ้ย
I know it is illegal I'm crossing police lane,
เดี๋ยวจะสำรวจรถดิ
เอ้า
but I
เอ้ากูมาอยู่นี่
มึงวันไหนวะเนี่ย
need to do this
ได้ไงเนี่ย
เอ้ย
in order to escape this terrible curse.
อะไรอ่ะโพลิส
เฮ้ยข้างหลังมีผู้อ่ะ
เฮ้ยพวก
โพลิสแลนด์
คุณเอาไปดิ
อะไรนะ
เออแล้วไงต่อไปพวกได้พวกกูได้กูได้พวกมา
อะไรเนี่ย
ขุดนี่เหรอจุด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 
พื้นที่อันตรายได้โปรด
อ่าวันนี้อันตรายของของกูเป็นโพลิส
อย่าลงไปเพื่อความปลอดภัย
เอ้าแล้วกูลงมา
ไหน
Seriously. There are gravels?
คืออะไร
I need to use the shovel from my van.
อะไร อ๋อให้เอาพวก ขุด ไกลอย่างวะ
เฮ้ยแต่กูตีมไม่ได้ป่ะผู้กอง
กูเก่ง
ไอ้สัส อุ๊ย
แป๊บนะ
อย่าตีกู
มึงจะสู้กับสู้กับคนเป็นผีเหรอ
เฮ้ยมันจะแตกก่อนไหมนี่
กูจะตายกูจะตาย ไม่มันมันก็แมปมันทำให้พอดี
ใช่เหรอ
อืม
แม่งไกลพังละ
อย่าตีกูไอ้ ที โอ ไอ
<laughs> แม่งเหี้ยหลังกูอะ เฮ้ยจริงว่ะข้างหน้านี่
ตัวผลิตน้ำผึ้ง
อุ้ย
เฮ้ยเคาะเคาะ
ก๊อกก๊อกก๊อก สวัสดีครับ
เฮ้ย
โอ้โหทุบแรงจัด
โอ้โห
I knew it.
ไอ้คุณทุบแรงยัง วะ
That this tunnel has so many secrets.
เหี้ยเนี่ย
โห
I need to investigate this place,
อะไรวะเนี่ยหลุมใครเนี่ย
อะไร หลุมโซ่
so that I can stop my terrible
โอ้โห
โอ้ยของกูของของกู
nightmares.
กระดูก
บ้างดิ
อะไรมึงเอาไปคาบเล่นเหรอ
<laughs>
โอ้น่าเศร้าแล้วเนี่ยพวกนี้แม่งโดน
อ๋อนึกกูได้อันเดียวอ่ะ มันได้หาเลยอ่ะ กุญแจเหรอ
เออ
อันนี้อะไรอันนี้แอดอันนี้ advance กว่า เฮ้ยเจอกุญแจแล้ว
เอากระดูกมาเลยเอามาแทนเล่นนะ
ไปไปไป เนี่ยแล้วไปตรงนี้ต่อ
อันนี้คืออะไรอันนี้คือพวกอะไรเนี่ยพวกเศรษฐีฝังใต้ดินใต้ดินอีกทีหนึ่ง
<coughs>
เออเออ
อะไรเนี่ย
เออ หลุมศพเฮีย
โยนโยนโยนกระดูกทิ้งเลย
เอาของใครมาเนี่ย
นี่คืออะไรวะ
นี่อะไร
ไปเลยโอ๊ยไปเลยไปเลยไปเลยไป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 
เฮ้ยน่าโดนขัง
เฮ้ยเสียงเหี้ยเหรออะไรมาไล่หลังกูเนี่ย
I can't open the door. I need to find a
เออ
กูเอง
way to escape this maze.
เฮ้ยมึงอย่าตีนดิ
Right now.
ก็ไปที่นี่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตาย
ไอ้สัตว์
อะไรเนี่ย
Dead body?
ไอ้เหี้ย
How did this get in here?
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
Did someone has been here already?
น่ากลัวยังวะ
Am I not the only one
ไปไหนกันแล้ววะ
who is doing this?
โอ้ยเขาวงกตเนี่ยกูกูกลัวเจอเมื่อกี้อีกรอบอ่ะ
โอ้ย
โอ้อะไรอะไร
ไอ้เหี้ย
เออโอ้เสียงอุบาทจัด
ไอ้สัตว์โอ้ยอะไรอ่ะกูเจ็บเลยเนี่ย
<chuckles>
โหเสียง
อะไรของมันวะ
น่ากลัวยังวะ
ผีบ้าไอ้เหี้ย
เอ้าตัน ครับ
ให้มาไหนเนี่ย
ครั้งนี้ให้ไอ้คุณนำเดี๋ยวครั้งหน้าไปให้ผู้กองนำ
อันนี้เหรอวะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ย เหี้ย
เสียงอะไรวะ ขนลุกปวดขี้
ไอ้เหี้ยพี่สุนัขบ้านในถ้ำ
เอ้ากูเจอแล้ว
เจออะไร
เอ้า easy ดา
Why there is a dark void in here?
เออ อะไรวะเนี่ย เออ
คืออะไรวะเนี่ยเออ
เฮ้ย
อุ้ย
เอาเหี้ยมองไม่เห็นเลย
เฮ้ยอะไรเด็ก
เอากูไม่เห็นอะ
เฮ้ยมันขำเลยวะ
เออ
โอ้ย
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออเออ เออ อะไรแอปชั่นแอปชั่นนะ
จ้องอะไรมันวะ
อุ้ย
Who is that girl?
อะไรโคโค่เมลอน
เอ้า
What does she want?
ทำไมมันกลายเป็นปุ๋ยวะ
I need to explore more about this place.
อะไรอ่ะทำไมเป็นห้องแบบนี้วะ อุ้ย อย่าทิ้งกูไว้ด้านหลังอย่าทิ้งกูไว้ด้านหลัง
แม่งขำ
โอ้
อะไรวะเหี้ยเหี้ยเด็กผี
โอ้ยกูโดนทิ้ง
โอ้ยเหี้ยกระดูกตก
อุ้ย เฮียน่ากลัวนะเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยตีหาแม่
<laughs>
เฮ้ย
มันเลี้ยวอะไรวะเนี่ย
อุ้ยไอ้เฮีย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เฮีย
ตาตา
อะไรอะฟอร์หนึ่ง
อุ้ย โอ้
อ๋อ
ไอ้เฮีย
เอ้า
นี่เราเลือกได้ปะเอามึงเอาอะไรออกมาเนี่ย
เอา โอ้
อืม
<laughs> อะไรวะ เอา
เสียงอะไรวะหมูตกลิฟต์เหรอ
เอาไปเก็บไว้ที่เดิมเลย
เก็บก่อนแล้วมึงอะไรเนี่ยมึงขยับได้ไงเนี่ย เฮ้ยเราลงไปชั้นล่าง
อ๋อเหรอ
แดกซะ
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
What is this place? I need to find out.
ที่นี่ ชั้นอะไรเนี่ย
Until the end of this storms.
เอ้ยกูได้ <laughs> อันเนี้ย โอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่อยากไปแล้ว
เฮ้ย
กลัวกลัว
ไงเราเราต้องเดินไปโอ้โหเหี้ย
ทำไมทำไมมัน
อะไรวะเนี่ย
มันดูทรงเหมือนให้วิ่งวะ
เดอะลูป
วิ่งซ้อนกันทำคุยเลยเนี่ย เฮ้ย
มาเป็นทีมไง
เสียงเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเสียงมันดีเลยวะ
<laughs>
ทำไมมันขึ้นมาสองอันวะ
ไม่กล้าเดินแม่งยิงเดินมาไกลแม่งว้าย
เอ้ย
เฮ้ยเฮีย
เหี้ย <laughs> กูยังพูดเล ย
The beast. It didn't kill me.
เราออกมาได้ แล้ว
I just need to avoid it.
ที่ไหนนี่
ที่ไหนเนี่ย
My old house? Why am
เฮ้ย
My
I in?
บ้านเก่ากู
old town
Is this a another nightmare?
บ้านเก่า
I hope so. I need to go inside there, now.
บ้านกูคุณแจมีกูก็ไม่สน
What was that?
เฮ้ยไม่มี เสียง
It looks like that someone is in my house.
เสียง อะไรอ่ะ
ใครอยู่ในบ้านกูวะชั่วจัด
โอ้ โอ้
เฮ้ย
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 ตัวอะไรวะ
What the heck was that?
อะไรวะ
What the
Entity สามศูนย์สาม
What the heck อะไรห้องอะไรอะห้องสตรองอยู่
ไอ้ฟาวอยู่เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮียตัวเฮียเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย เอ้า
มันโง่จังอะ
มันไม่เหมือนในคลิปวะอุ้ยอุ้ย
เออมันเดินมาแล้วมันเดินมา
เฮ้ยเหี้ยมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้า
นี่ตัวเฮียอะไรไม่รู้
อุ้ย
นี่อะไรวะคอมฟอร์ตเฮ้ย
ว้ายเหี้ย
ไอ้เฮียฮีโร่บ้า
ไอ้เหี้ยฮีโร่ไฟ อ๋อแล้วไงนี่
อย่าตีกันอย่าตีกันตีกันทำไม
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เออ
ขี้ก่อนไหม
ผู้กองไปเข้าไปนั่งดิผู้กองเข้าไปนั่งดิ
<laughs>
โดดไม่ได้
เรื่องกูอ่ะ
โดดไม่ได้เออไอ้ดากอนมึงเข้าดิดากอนมึงเข้าดิ
เออกูโดดไม่ได้ โดดไม่ได้ โดดไม่ได้ <laughs> มึงอย่าพยายามเลย
เฮียพวกพวกกูเป็นแวมไพร์เฮียพวกกูไม่มีเงาเฮียพวกกูแวมไพร์
เออ เออไป
คืออะไรพวกกูปวดขี้
อะไรเนี่ย Secret Door อันนี้อะไร bedroom
What do you want from me?
เออ
Why did you brought me in here?
เสียง อะไรตึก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 วะ
คืออะไรอะ
What is happening to me?
เออไอ้
โอ้ย
เหี้ย
Please just
เออ
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
leave me alone.
เออเอากูออกไป
ไปกูไป
<laughs> ออกไม่ได้เอ้ยเตี่ยแม่
ไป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 ดำน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไป
เฮ้ยเฮีย
ไปไป
เฮ้ยไปไป
ไปไปไป
ไปมาเรียกมึงอ่ะมาเรียกมึงอ่ะ
อุ้ย ไปไปอุ้ยดู
เฮ้ยเอ้า
อุ้ย อ้าว
อะไร เนี่ย
Who owns this
เออ
ไอพี
graveyard?
เอา
Is this
ยู
เฮียกูตาย แล้ว
graveyard belongs to me?
ได้เอา
อ่ะ
เอากูตาย
Am I dead because of coma?
You die because of coma มึงคุณตายเพราะเหตุเหตุเพราะโคม่า
โคม่า
อ๋อเว้ย
อ๋อ
เออมึงถือปุ๋ยน้ำเหี้ย
เอาเราตายแล้วเหรอโชคดีแล้วกันนะ
โชคดีแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
กลัวปุ๋ยใครมาเล่นเนี่ย เออ
เสียงเหี้ยอะไรวะ
มึงเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยอะไรอะ
อะไรตึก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 วะ อย่าเดินนะ
โอ้ยเราตายแล้ว
กูหามุมมืดอยู่
อุ้ย
เออ
เออ
Thank you for playing my Minecraft game.
อ้าว
And if you want to play more Minecraft games, just check out Brony Films YouTube channel.
นี่นะครับเครดิตโอ เคตัดเลยตัดเลยตัด ภาพตัดภาพ
Goodbye.
เอาเข้าไป อ้าว อ่านี่ก็เครดิตเครดิตนะครับ
หายว่าวะ
The man with white eyes
อ่ะ
is the one who is responsible
ก็ ดูแล้วเป็นไงบ้าง ใคร
of my death from
ขึ้นอะไรวะเนี่ย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดและกดอะไรนะกดละกด subscribe
รอดูตูดคุยเลย
เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะก็ไปติดตามสอง channel นี้ครับ นี่นี่ไอเฮียเนี่ยไอเฮียเนี่ยแล้วก็ไอเฮียเนี่ยนั่นน่ะไปตีมันดิตีมันดิ
แล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามไอ้เหี้ยนี่ครับ
ไอ้เหี้ย กูจะโดน
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เฮียเนี่ย
ไอ้เหี้ยดีครับไอ้เหี้ยดีไอ้เหี้ยดี
เออไอ้เฮียดีไอ้เฮียดี